สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กับช่วงชิมสไตล์แป้งค่ะ แป้งก็จะเปิดคลิปในรถแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้เป็น EP 1ใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้ก็คือช่วงชิมสไตล์แป้งนี้นะคะ
ชิมสปาย <laughs> ก็เมา
ช่วงชิมสไตล์แป้งนะคะ ก็คือแป้งจะพาทุกคนนะคะ ไปชิมไปกินในแบบที่แป้งชอบนะคะ ร้านอาหารไหนที่เขาจัดว่าเด็ดแป้งจะพาเพื่อนๆไปชิมค่ะ
อืมแล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
แป้งก็ วันนี้เราจะเดินทางไปครัวคุณหน่อย
อืมได้ได้
จะพาครอบครัวไปกินนะคะ ก็จะเป็นอาหารทะเลซีฟู้ด ไม่เน้นผักนะคะ
ร้านมันก็จะอยู่แถวๆไหน
ร้านจะอยู่แถวบางขุนเทียนชายทะเล อันนี้แป้งดูรีวิวมาจากใน Facebook
อืมแล้วก็เลยจะไปลองกับปากเองเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอาหารน่ากินมากที่แป้งดูมานะคะ และจุดเช็คอินสวยมากๆ
ว้าว
แป้งก็เลยจะพาทุกคนไปชิมกันค่ะวันนี้
ว้าว
<laughs> ใส่เอฟเฟกต์เองด้วย
<laughs> เดี๋ยว ใส่ไงอ่ะว้าวอย่างเงี้ย
<laughs> ไปค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกัน
โอเค
นี่นะคะ นี่ก็เป็นระหว่างทางนะคะ ที่เราจะไปร้านอาหารครัวคุณหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นถนนบางขุนเทียนชายทะเลเนาะ ใช่ แล้วก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ กี่กิโลนี่แป้งก็ไม่แน่ใจ
เราจะเจอวัดประทีปด้วยฝั่งซ้ายมือ
อ๋อ มีวัดประทีป เนี่ยค่ะ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ นี่เริ่มเจอร้านอาหารร้านแรกแล้วค่ะ ทานทะเลค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายของเรานะคะ นี่เรื่องลิซีฟู้ดก็มีค่ะ ร้านอาหารเยอะมากๆค่ะแถวนี้ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ครัวคุณหน่อยซีฟู้ด นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย นี่ค่ะ บรรยากาศข้างในนี่ค่ะ จะมีการตรวจคัดกรองก่อนนะคะ แล้วก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ทะเลนะคะ เนี่ยจะมีกุ้งหอยปูปลาเราสามารถเลือกสดๆได้เลยค่ะ นี่ มีกุ้งมีปู เนี่ยค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีโซนนั่งเป็นแพหรือว่านั่งเป็นโต๊ะก็ได้เนี่ย สามารถเลือกได้เลยค่ะ อากาศดีมากนะคะ เย็นมากอยู่ในน้ำเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ จะแปะราคาบอกได้เลยค่ะ ชัดเจน เมนูแนะนำค่ะ เยอะมาก นี่เขาก็จะบอกเลยมีอะไรบ้าง เมนูแนะนำนะคะ มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งขอเลือกเมนูอาหารก่อนนะคะ เมื่อเราสั่งอาหารแล้วนะคะ เราก็พากันไปถ่ายรูปไปเช็คอินนะคะ ตามจุดต่างๆที่ทางร้านเตรียมไว้ค่ะ ร้านกว้างมาก นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่มืดดีนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ ทำเป็นรูปปลาโลมา นี่บรรยากาศร้านค่ะ ว้าว แพเยอะมาก นี่ค่ะ มีดอกไม้สวยมากค่ะ มีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปด้วยค่ะ ถ่ายรูปยาวๆไปเลยค่ะ ระหว่างรออาหารนะคะ นี่ค่ะ บันไดสวรรค์นะคะ ที่รีวิวใน Facebook เยอะมากค่ะ เราต้องมาลอง วิ่งไปอีกค่ะ จะมีโซนถ่ายรูปเยอะจริงๆ มาแล้วค่ะ อาหารของเรานี่นะคะ ช้อนก็จะใส่ถุงห่อมาอย่างดีเลยนะคะ เพื่อป้องกันโควิด-19 นี่ค่ะ เมนูแรก ปลาหมึกผัดไข่เค็ม หอมมากๆนะคะ แค่มาวางก็หอมมาก นี่ค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะ แป้งขอกินก่อนนะคะ ฟินอะ
อร่อยอร่อย
เยี่ยมค่ะ ว้าว เมนูมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ทุกจานนะคะ ก็จะมีช้อนกลางให้นะคะ เป็นมาตรการป้องกันนี้ข้าวผัดปูค่ะ ปูเน้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักมาตอนไหนก็จะเจอเนื้อปู หอมหอมเนยมาก ข้าวผัดปูหอมเนยมากๆค่ะ กินต่อแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นปลาหมึกผงกะหรี่เคลือบหอมมากค่ะ อันนี้หอมมากเหมือนกัน แป้งก็ชิมต่อไปอีกค่ะ กินไม่หยุดเลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวเรามาพูดถึงรสชาติท้ายคลิปกันนะครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มนี่ร้อนมากเลยนะ
อืม
กินแล้วจำไว้เดี๋ยวไปพูดทีเดียว เยี่ยมค่ะ นี่ผัดฉ่าทะเลมาแล้วค่ะ นี่เมนูนี้นะคะ รีวิวเยอะมาก แป้งอยากมาลอง
ที่ไหนที่ร้านครัวคุณหน่อยเนี่ยเหรอ
ใช่ นี่แหละ แป้งเห็นเมนูนี้กุ้งค่ะ กุ้ง อ้าม เผ็ดเนี่ย อันนี้จะเผ็ดมากเลย เผ็ดร้อนแรงมาก <laughs> ว้าวมาอีกนะคะ นี่จะมีปลากระพงแป๊ะซะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็กุ้งชุบแป้งทอด เดี๋ยวแป้งชิมกุ้งชุบแป้งทอดก่อนนะคะ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะ แต่เราจะไม่จิ้ม เราจะกินรสชาติเพียวๆเลยค่ะ
จะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ใช่ จิ้มรสชาติที่เขาทำมาเลย กรอบมาก
อันนี้ก็หมดเร็วนะ อันนี้ก็หมดเร็ว
<laughs> นี่ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนี่ที่เด็ดของแป้งเลยร้อนมาก หอมอร่อย เส้นข้าวเหนียวนุ่มมาก กินอีกค่ะ มาแล้วค่ะ ปลากระพงแป๊ะซะ นี่ ร้อนๆเลยนะคะ นี่
ร้อนตลอดเวลา
ใช่ ก็จะมีผักอยู่ด้านบน แป้งก็จะเริ่มจากการชิมน้ำก่อนนะคะ ว่ารสชาติดีแค่ไหน <laughs> รสชาตินี่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย ต่อไปเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลากระพงทอดกรอบนะคะ เนื้อปลาร้อนมากควันออกเลย เนื้อปลานี่ก็จะสดๆเลยนะคะ แน่นมาก แล้วก็จะมีเปตาข่ายนะคะ สามารถขึ้นไปนอนเล่นได้ค่ะ นี่รับน้ำหนักได้เยอะเลย นอนสบายเลยค่ะนี่
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ารับน้ำหนักเยอะแค่ไหน
<laughs>
โอ้นั่ง
4 คนค่ะ ว้าว มาอีก2นะคะ จะมีทอดมันปลากาย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแบบเป็นถั่วด้วยนะ ทอดมันกุ้งค่ะ สามารถทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนี่ เดี๋ยวทอดมันปลากายก่อนเพราะว่าหอมมาก เนื้อแน่นๆหนาๆเลยค่ะนี่ ชิ้นใหญ่เลยนะ เนื้อเหนียวมากเลยเนื้อปลา เราจะกินแบบไม่จิ้ม อือหือ ร้อน ร้อน <laughs> ร้อน
กินร้อนๆอร่อย
นี่น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มอย่างนี้หายากนะคะ นี่อันนี้จะเป็นทอดมันกุ้งค่ะ นี่ ร้อนๆเหมือนกันนะคะ นี่ชิ้นใหญ่มาก โอ้ไม่สามารถกินชิ้นใหญ่ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อน ต้องตัดให้มันเล็ก อร่อยค่ะ ลองจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยดูนะคะ เปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหมืดเลย
อิ่มกินจนมืดอิ่มเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทั้งหมดนะคะ แป้งกินไปทั้งหมด 8 เมนู แล้วก็มีข้าวเปล่า1จานนะคะ แล้วก็มีน้ำโคลานะคะ ขวดใหญ่เลย แล้วก็จะมีน้ำเปล่าอีก2ขวด น้ำแข็ง1ถัง
อืม
ทั้งหมด 1,890 บาท เอ้ย 1,860 บาท พูดผิด
โอ้ <laughs> ไม่แพงไม่แพงอร่อยอร่อย
ไม่แพงมากค่ะ แล้วก็สำหรับท่าน
แต่ที่ถ่ายรูปสวยมากที่ถ่ายรูปสวยมากเลย ชอบชอบชอบ
ใช่ ใช่ก็จะมีที่ถ่ายรูปแบบทำเป็นไฟ มีบันไดสวรรค์ขึ้นไป
อ่าอิ่ม อืม
ก็คือเหมาะสำหรับมาเช็คอินมาถ่ายรูป
ตอนกลางคืนนี่เปิดไฟสวยมากอ่ะ
ใช่ ก็จะมีไฟมีเป็นรูปโลมานะคะ
ใช่
สวยมาก และสำหรับคนที่นะคะ มี อันเนี้ยอะไรนะ โครงการของรัฐบาลน่ะ ก็สามารถร่วมได้นะคะ
คนละครึ่งเหรอ
ใช่ มีคนละครึ่งเราชนะใช่ใช่แป้งเห็นเขาติดป้ายอยู่
เราชนะ เราชนะอะไร ใช่เขารับด้วย
ใช่ถ้าคนที่
อืม
มี อะไรนะ เข้าร่วมโครงการเนี้ย ก็สามารถมาใช้ได้เลย
อืมใช่อาหารเสิร์ฟเร็วด้วย
ใช่ ที่ร้านคนเยอะมาก
อืม
แต่ว่าอาหารเสิร์ฟไวไวและอาหารร้อน
อืม ใช่
ก็คือทำใหม่ร้อนเลย
ร้อนทุกจานเลย
ใช่
แล้วเมนูอันไหนที่แป้งชอบมากที่สุด
ในส่วนตัวนะที่แป้งชอบแป้งเป็นคนชอบกินกุ้ง เพราะฉะนั้นเมนูที่แป้งชอบก็จะเป็น
กุ้ง
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
<laughs>
กินได้โดยที่ แป้งเวลาแป้งกิน อันนี้แป้งจะบอกก่อนนะคะ เวลาแป้งกินอาหารแป้งจะไม่จิ้ม เพราะว่าแป้งคิดว่ารสชาติที่ทำมาเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องจิ้ม
ใช่จะได้ชิมจริงๆด้วยชิมจริงๆด้วย
ใช่เราจะได้รู้รสจริงๆที่เขาทำมา
อ่าที่
อย่างแป้งกินกุ้งอบวุ้นเส้นนี้ไม่จิ้มเลย
อืมที่นี่อร่อยใช่ไหมโอเคผ่านผ่าน
อร่อยใช่และ ก็มีอีกอันนึงก็เป็นทอดมันกุ้งก็อร่อยนะ ทอดมันกุ้งอร่อย
ทอดมันกุ้งอืม
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่อร่อย
เนื้อกุ้งเด้งๆเลยค่ะ แต่เรามาพูดกันในส่วนของรสชาติไหม
อ่าอ่าลองพูดรสชาติ
แล้วก็ในส่วนของรสชาติอาหารนะคะ จานแรกที่มาเนี่ย ที่แป้งชิมจานแรกเลยจะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ่า
ในตัวของปลาหมึกผัดไข่เค็มเนี่ย เนื้อไข่เค็มอะค่ะ เคลือบปลาหมึกทุกชิ้นเลย จะเป็นเหมือนน้ำซอส เคลือบปลาหมึกเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยจะมีความมัน มันของไข่
อืม
แล้วก็ปลาหมึกก็จะสด เนื้อจะเด้งเลยนะคะ
จานนี้จะหมดเร็วที่สุดเลย
<laughs> มาก่อนหมดก่อนนะคะ
ใช่ หมดเร็วแป๊บเดียวหมดเลยอร่อยมาก
ใช่ ก็จะมันแต่ไม่เลี่ยน ก็จานต่อมาที่แป้งชิมจะเป็น ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ น่าจะใช่นะ <laughs> ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นี่ก็คือจะหอมผงกะหรี่มาก
อืมใช่
จะมีความหอมของผงกะหรี่เขาผัดมาแล้วก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็น น้ำผงกะหรี่เคลือบปลาหมึก
อืมอืม
นะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกเนี่ยเนื้อแน่นมากเลย แต่ว่าเราจะเน้นกุ้งกับปลาหมึกเป็นพิเศษนิดนึง
แล้วก็ข้าวผัดปูนี่ปูแน่นๆเลยทุกคำเลย
ใช่ ใช่ตักไปก็คือจะเจอเนื้อปูเจอเนื้อปู
อ่าแล้วก็มีอะไรอีก
กุ้งอบวุ้นเส้นที่แป้งบอกว่าอร่อย
อ่า
เส้นจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติอยู่ในเส้นเลย
แล้วก็มาตอนร้อนๆเลยไม่ต้องห่วงเลยอร่อย
ใช่ อบมาแบบหอมมาก
แล้วก็ปลามีไฟ มีไฟทำ
แปะซะ
เออแป๊ะซะ
แปะซะปลากระพง
ทำ ใช่มีไฟทำให้แบบมีเดือดตลอดซดน้ำร้อนๆได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ เป็นแป๊ะซะที่รสชาติจัดจ้านมาก เปรี้ยว เผ็ด หวานลงตัวมากเลยนะคะ
เอาแค่น้ำไปกินกับข้าวก็อร่อยแล้วอ่ะ
จนได้สั่งข้าวเปล่า
เออสั่งข้าวเปล่ามากินกับน้ำแป๊ะซะนี่สุดยอดเลย
ค่ะ แล้วก็ ผัดฉ่าทะเลก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยนะคะ พอกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเผ็ด
อืม
เผ็ดร้อนมากเลย เพราะจะมีพริกไทยอ่อน
ใช่ใช่
มีอะไรเงี้ยรสชาติจะจัดทุกเมนูเลยนะ รสชาติก็จะจัดจ้านมาก
คนคนชอบรสจัดก็แนะนำเลยอันนี้
ใช่คนทานเผ็ดอ่ะ โอเคเลย
อืมชอบเลยอะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เมนูนี้นะคะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อร่อยหมดเลยค่ะ ก็คือจะกรอบนอกนะคะ
อืม
นุ่มในเป็นตัวแป้งกรอบๆอะค่ะ เหมือนชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังกรอบๆอีกทีนึงนะคะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ แต่ถ้าตัวกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อืม
ต่อไปก็จะเป็นทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายคือเนี่ยทอดมาแผ่นหนาๆเลยนะคะหนึ่งจานนี่นะแผ่นหนึ่งหนามากแล้วก็ร้อนๆเนื้อนี่เหนียวแล้วก็เด้งมากเลยเคี้ยวเข้าไปนี่
อืม
จะเผ็ดนิดๆนะเนื้อนุ่มเวลาเราเคี้ยวมันจะเนื้อจะเด้งมากเลย คือว่าเนื้อปลากายแน่นมาก
ใช่อิ่มเลยตอนนี้ ครบยัง
<laughs> ยังเหลือทอดมันกุ้งอีกเมนูนึงค่ะ
อ่า
สั่งมาเพิ่มสั่งเพิ่มเรื่อยๆ
สั่งเพิ่มเรื่อยๆเลย
<laughs> ใช่
มาชิมทั้งทีก็จะได้ชิมให้ทุกคนรู้ทุกเมนู
ใช่
ให้ได้เยอะที่สุดอะไม่ทุกเมนูหรอกให้ได้เยอะที่สุด
ก็ในส่วนของแบบทะเลเผาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั่วไปทุกร้านก็จะมีเผาแล้วแป้งก็เลยจะลองเป็นแบบเป็นเมนูอาหารเป็นกับข้าวนะคะ มา ทานแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ
อืม
ในส่วนของทอดมันกุ้ง อันนี้จะเป็นเหมือนเนื้อกุ้งสับแต่ไม่เหมือนกุ้งชุบแป้งทอดนะกุ้งชุบแป้งทอดจะมาเป็นตัว อันนี้จะเป็นกุ้งสับมันก็จะเหนียวนุ่มกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยที่เธอพูดเมื่อกี้
อืม อ๋อโอเคอันนี้ถูกแล้วใช่ไหมน้ำจิ้มบ๊วยอ่า
<laughs> ใช่รสชาติอร่อยลงตัว
ครบยัง อ่า
คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกที่แป้งพาทุกคนนะคะ มารีวิวเมนูตามร้านอาหารนะคะ ถ้าแป้งพูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แป้งฝากติดตามนะคะ คลิปทำอาหารนะคะ ในครัวสไตล์แป้งนะคะ ที่อยู่ใน YouTube แล้วก็มี fanpage ครัวสไตล์แป้งด้วยนะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ
เข้ามาพูดคุยกันได้
ค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
วันนี้อิ่มและอร่อยมาก
อิ่มมากเดี๋ยววันหลังเราไปไหนก็ติดตามกันด้วยนะหรืออยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคบ๊ายบาย